แล้วนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีสลับกันบ้างให้มาเรียนแล้วแต่วันซึ่งจากผลสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนค่ะอยากกลับไปเรียนแบบเต็มรูปแบบกันซะมากกว่าเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดการปรับตัวในยุค New Normal ของแต่ละโรงเรียนกันนะคะส่วนทางด้านรองแม่ทัพภาคที่2พลตรีสวราชแสงผลรองแม่ทัพภาคที่2พลตรีบุญสินพาดกลางผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่3พร้อมคณะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนกุดหารสามัคคีตำบลหนองแกอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินการในห้วงเปิดเรียนใหม่ค่ะพร้อมกับให้คำแนะนำและข้อเน้นย้ำในการดำเนินโครงการซึ่งทางกองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่8ได้จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดช่างของหน่วยเข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมกระเบื้องหลังคาไปเปลี่ยนประตูห้องน้ำติดกระจกเงาที่แปรงฟันเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าซ่อมก๊อกน้ำแล้วก็ร่วมกันนะคะกับครูและนักเรียนในการทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงเปิดทำการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ